คุณผู้ชมฮะมีคุณตาท่านหนึ่งวัย 71 ปีนะฮะหายออกจากบ้านไปนะครับแล้วก็สุดท้ายพบเป็นศพจมน้ำจมท่าอยู่ภายในวัดแล้วก็มีเรื่องราวที่เป็นความเชื่อด้วยเพราะท่านเจ้าอาวาสวัดนะก่อนหน้าที่จะเจอศพของคุณตาคนนี้ท่านฝันว่าคุณตาคนหนึ่งจมน้ำจมท่าอยู่ในวัดแล้วก็มาเจอศพจริงๆนะครับนี่ฮะคุณผู้ชมคุณตาที่จมน้ำเสียชีวิตก็คือคุณตาทองม้วนสิริวัฒน์อายุ
ค่ะ ค่ะ
71 ปีนะครับเป็นชาวบ้านโพสีหมู่ 17 ตำบลห้วยหินอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งคุณตาทองม้วนเนี่ยหายตัวไปตั้งแต่ 2 ทุ่มของวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมานะครับโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าคุณตาเนี่ยไปไหนหลังจากนั้นญาติญาติแล้วก็เพื่อนบ้านชาวชุมชนก็เริ่มออกค้นหาตั้งแต่คืนวันที่ 21 กันยายนจนยังไร้ร่องรอยอยู่นะครับจนกระทั่ง 8:30 ของเมื่อวานนี้มีเจ้าหน้าที่และชาวบ้านเนี่ยไปพบร่างของคุณตาทองม้วนลอยอยู่เหนือน้ำที่สระน้ำภายในวัดบ้านโพเงินที่หมู่ 6 ตำบลห้วยหินซึ่งมีต้นตาล2ต้นอายุกว่า100 ปีอยู่ใกล้กับสระน้ำที่ต้องบอกแบบนี้เพราะว่า ชาวบ้านเขาก็เชื่อเรื่องของอาถรรพ์ต้นตาลอะไรเหล่านี้ด้วยนะครับแต่ว่าหลายคนก็สงสัยไงคือคุณตาเนี่ยจริงๆเนี่ยอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะแต่ทำไมถึงมาเสียชีวิตอยู่ที่วัดแห่งนี้ในอีกหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ
โดยพระอธิการวันชาติปุริจันทร์ท่านอายุ 73 ปีท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดโพเงินสถานที่เกิดเหตุนี้นะครับท่านเล่าให้ฟังบอกว่าคืนวันที่ 22 กันยายนหลังจากที่ท่านสวดมนต์เย็นเสร็จช่วงที่กำลังจำวัดท่านฝันคุณ
ค่ะ
ฝันเห็นคนแก่คนหนึ่งเนี่ย จมน้ำจมท่าอยู่ในน้ำและลักษณะเหมือนชูมือขึ้นเหนือน้ำทั้งสองข้างเลยขอให้ช่วยนะครับ ท่านเจ้าอาวาสก็ตื่นขึ้นมาเอ๊ะมันก็มีอะไรทะแม่งทะแม่งนะคุณนะ
อืม
สงสัยจะมีใครมาจมสระน้ำในวัดอย่างแน่นอนนะครับจนรุ่งเช้าเนี่ยก็มีทางเจ้าหน้าที่และชาวบ้านมาพบศพของคุณตาจริงๆด้วยที่สระน้ำหลังกุฏิท่านเจ้าอาวาสยอมรับว่าตกใจไม่คิดว่าที่ฝันนั้นน่ะมันจะเป็นจริงจริงๆนะฮะฟังเสียงท่านเจ้าอาวาสกันนะครับ
ผมขาว
อืม
แล้วก็แค่นี้ อย่างเงี้ย ไม่รู้บ่อไหน
คือเหมือน โอ
แต่ว่าพิกัดไม่มีแต่ว่า
้ อืม
อย่างเงี้ยผมก็ขาวแค่นี้
คือเป็นนิมิตขึ้นมาเลยนะครับ
แล้วนั่นแหละฝัน
ฝันอ๋อ
นั่งสมาธิแค่กระสวดยันทูลบอกให้นิมิตที่ดีฝันเห็นสิ่งที่ดีเด้อไอ้หลวงตาคิดว่าจมน้ำแน่เพราะว่าหาบนบกมันไม่มีแล้วใช่ไหม
อืม อืม ครับ
แล้วก็ต้องจมน้ำไปไม่ว่าด้านนอกน้องเพชรหรือหนองโพเงินโพสีก็ไม่รู้ล่ะแต่ต้องในน้ำ
อืม
ก็อธิษฐานจิตเมื่อคืน เนี่ย
อืม อืม
ผมขาวถามตะแกบถามผ้าว่าหัวแกขาวไม่เคยเห็นหน้าแก
โอ
นะ
้
ดอกเราหน่อยแต่กี้ก็ดูศพแกก็ดอกเรา
ตรงกับที่ฝันเลย
อันนั้นอ่ะ
อืม
ไม่ยิ้มเนี่ย
คือเหมือนตะกาย
เมื่อสามครั้งไม่มาตะกายอยู่เฉยๆเนี่ย
อืม
ไม่มีดำผุดดำว่ายนะอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้โหเนี่ยแหละฮะท่านเจ้าอาวาสวัดโพเงินบอกยิ่งเห็นศพยิ่งตกใจเลยเหมือนในฝันเลยผมขาวอะไรแบบนี้นะครับท่านเจ้าอาวาสพูดถึงเรื่องที่ชาวบ้านเชื่อเกี่ยวกับอาถรรพ์ต้นตาลคู่อายุ100 ปีด้วยชาวบ้านเนี่ยเชื่อว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุที่พาคุณตาทองม้วนเนี่ยมาตายในสระน้ำภายในวัดแหละครับทีนี้ท่านเจ้าอาวาสบอกเพื่อความสบายใจของชาวบ้านเกี่ยวกับอาถรรพ์ต้นตาลคู่ตรงริมสระน้ำนี้ก็ต้องหารือกับผู้นำชุมชนอีกว่า จะตัดต้นตาลคู่นี้ออกหรือเปล่าตัดดีไหมหรือถ้าตัดเนี่ยจะยิ่งเจออาถรรพ์อะไรท่านเจ้าอาวาสกับพระลูกวัดกับผู้นำชุมชนก็ต้องมานั่งคิดกันต่ออีกนะครับ